สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้นะคะเพิร์ทจะคุยถึงเรื่องการเลือกหุ้นสำหรับ Day Trade ค่ะ ว่าควรมีปัจจัยอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วตอนต้นนะคะ เวลาที่เราจะ Day Trade นะคะ ไม่ได้หมายความว่าหุ้นทุกตัวเนี่ยสามารถ Day Trade ได้นะคะ แต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นๆในการที่เราจะต้องมาพิจารณากันด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าตัดสินใจว่าจะ Day Trade เนี่ยเราต้องว่างก่อนนะคะ ว่างก็คือมีเวลาที่จะเฝ้าจอมีเวลาที่จะดูหุ้นตัวนั้นเนาะ มันจะไม่เหมือนการที่เราซื้อแล้วสามารถแบบว่าทิ้งไว้ไปทำนู่นทำนี่ปิดจอไปใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจนะไม่ได้นะคะคุณ ถ้าเกิด Day Trade เนี่ยไปเข้าห้องน้ำยังต้องระวังเลยนะ เห็นอาจารย์พืชชอบเตือนบ่อยๆเหมือนกันว่า ห้ามลุกไปฉี่ซื้อแล้วต้องเฝ้าเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดไปฉี่เนี่ยอาจจะเป็นการเข้าห้องน้ำที่แบบว่าแพงที่สุดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งใจว่าวันนี้จะ Day Trade นะคะ เราจะต้องมีช่วงเวลาที่ว่างอย่างน้อยสักระยะหนึ่งค่ะ ถ้าจะต้องมีธุระที่จะไปทำต่อแนะนำว่าให้ขายไปก่อนค่ะ อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ ข้อต่อมานะคะ ตลาดควรจะเป็นใจกับเราด้วย เป็นใจในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นวันที่ปู่เซ็ตเขาเขียวนิดนึง ถ้าเกิดเราจะ Day Trade หุ้นที่เราเลือกมาอาจจะทรงสวยพร้อมวิ่งแล้ว แต่ว่าตลาดไม่เป็นใจค่ะ วันนั้นเซ็ตแดงหรือว่ามีการปรับตัวลงเยอะพอสมควร อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมมันไม่ค่อยดีเนาะ sentiment ของตลาดอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้หุ้นตัวนั้นวิ่งได้ไม่แรงเท่าที่ควรค่ะ ก็ต้องพิจารณาในส่วนของบรรยากาศตลาดด้วยค่ะ ทีนี้ว่างแล้วตลาดเป็นใจแล้วเราก็ต้องเจอหุ้นที่ใช่ด้วยนะคะ หุ้นที่ใช่ในที่นี้ควรจะเป็นหุ้นที่มีความผันผวนสักนิดนึงค่ะในระหว่างวันเนาะ ถ้าเกิดหุ้นเขาแบบ คือเรียบร้อยอะขึ้นมาเปิดมาเท่านี้วันนึงอาจจะขยับอยู่แบบช่องสองช่องเราก็ยืนอยู่แบบนั้นเนี่ยเราอาจจะ Day Trade ไม่สนุกนะคะ แต่ว่าถ้าเขาขึ้นลงเป็นเป็นบาทเลยหรือว่าหลายๆช่อง ห้าช่อง สิบช่อง ยี่สิบช่อง อันนี้คือสนุกสนานมากๆค่ะ การที่เราจะ Day Trade ก็คือเราต้องอาศัยความผันผวนของหุ้นตัวนั้นๆด้วยเนาะ ถ้าเกิดเป็นหุ้นที่แบบ นิ่งๆจริงๆเขาแบบค่อยๆไปค่อยๆขยับมันอาจจะเหมาะกับการ ถือหรือการ run trend มากกว่านะคะ ไม่เหมาะกับการ day trade เท่าไหร่ค่ะ ข้อต่อมานะคะ เรียกว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆ เช่นเดียวกันก็คือ หุ้นที่เราจะ day trade ต้องมี volume support ค่ะ นั่นหมายความว่ามันมีคนเล่นกับเราอยู่อะค่ะ มีมีนักลงทุนคนอื่นๆ หรืออาจจะแบบมี พลังที่มองไม่เห็นบางอย่างที่จะพาหุ้นตัวนี้ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะ สามารถเข้าไปแจมกับเขาได้ค่ะ ถ้าหุ้นที่ปรับตัวขึ้นสูงๆ แต่ว่าไม่มี volume เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มที่พักตัวหรือว่าที่แย่กว่านั้นก็คืออาจจะทิ้งตัวลงมาเลยจบรอบแบบนี้เราก็จะ เสียหายได้ค่ะ ในทางกลับกันถ้าเป็นหุ้นที่กำลังขึ้นนะคะ อาจจะราคาขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ายังมี volume support ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการ day trade มากๆเลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ให้เราดูหน้าเทรดที่เราถนัดค่ะ การ day trade ก็สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ มีหน้าเทรดหลายแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นลิ่งหุ้นพักตัวอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าให้ดูคลิปของอาจารย์ออฟได้เลยนะคะ ซึ่งในหุ้นเด่นรอบวันเนี่ยอาจารย์ออฟก็มักจะสอดแทรกเทคนิคสอนไปด้วยในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พักๆก็จะมีคลิปที่เป็นการ day trade โดยตรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองไปศึกษาดูก็จะเห็นหน้าเทรดจริงๆ เทรดสดได้จริงเจ็บจริงแบบนี้มาเลย หรืออย่างตอนเช้านะคะ ติวเข้มก่อนเทรดของอาจารย์พืชตอนนี้ก็จะมี add ในส่วนของการเลือกหุ้นมาให้ day trade ด้วยลองติดตามกันดูค่ะ แล้วก็ถนัดหน้าเทรดแบบไหนก็ลองเล่นแบบนั้นไปค่ะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับปัจจัยในการ day trade นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำการบ้านกันดูค่ะ คลิปนี้เพิร์ดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มีประสบการณ์อะไรอยากแชร์กันก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็สามารถสนับสนุนช่อง Money Hero ได้ในบัญชี Donate ด้านล่างนี้อยู่ใน description นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ อยากรู้เรื่องไหนอยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ